เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ดิฉันก็จะมานำเสนอทฤษฎีการเรียนรู้ ซึ่งระดับชั้นที่ดิฉันได้นะคะ ก็จะมีชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เรื่องกลุ่มคำและประโยค และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง เรื่องการแต่งกลอนสุภาพ ทฤษฎีการเรียนรู้ที่ดิฉันนำมาใช้กับ สอง ระดับชั้นนี้จะมีอะไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
มาเริ่มที่ระดับชั้นแรกนะคะ ก็คือชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เรื่องกลุ่มคำและประโยค ซึ่งเนื้อหาประกอบไปด้วยเรื่องวลีและประโยคนะคะ ดิฉันใช้การเรียนรู้รูปแบบ เอส ที เอ ดี เข้ามาใช้กับเรื่องนี้ค่ะ ซึ่งแนวคิดสำคัญของทฤษฎีนี้นะคะ ก็คือจะเป็นการให้รางวัลเป็นทีม ซึ่งเป็นวิธีการในการวางเงื่อนไขให้นักเรียนพึ่งพาช่วยเหลือกัน เป็นการจัดสภาพการให้เกิดความรับผิดชอบในส่วนบุคคลที่จะเรียนรู้ ความสำเร็จของทีมหรือกลุ่ม อยู่ที่การเรียนรู้ของสมาชิกแต่ละคนในทีมค่ะ แล้วก็จัดให้มีโอกาสที่เท่าเทียมกันนะคะ ที่จะประสบความสำเร็จ นักเรียนมีส่วนช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จด้วยการพยายามทำผลงานให้ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ ซึ่งรูปแบบ เอส ที เอ ดี นะคะ ก็จะมี ห้า ขั้นตอนหลักสำคัญสำคัญดังนี้ค่ะ คือ หนึ่ง นำเสนอข้อมูล สอง การทำงานร่วมกัน สาม การทดสอบ สี่ การปรับปรุงคะแนน และ ห้า การตัดสินผลงานภาพรวมของกลุ่มค่ะ การนำ ห้า ขั้นตอนดังกล่าวนะคะ ไปประยุกต์ใช้ในการสอนก็จะจัดได้ดังนี้ค่ะ ขั้นที่ หนึ่ง การนำเสนอข้อมูล ครูดำเนินการสอนเนื้อหาทักษะหรือวิธีการเกี่ยวกับบทเรียนนั้นๆ อาจจะเป็นกิจกรรมที่ครูบรรยาย สาธิต ใช้อุปกรณ์ประกอบการสอน หรือให้นักเรียนทำกิจกรรมการทดลอง ขั้นที่ สอง การทำงานร่วมกัน ซึ่งแต่ละกลุ่มจะประกอบด้วยสมาชิก สี่ถึงห้า คน ที่มีความสามารถทางการเรียนต่างกัน สมาชิกทุกคนจะต้องทำงานร่วมกันเพื่อช่วยเหลือกัน ในการศึกษาเอกสาร แล้วก็ทบทวนความรู้เพื่อเตรียมพร้อมช่วยกันในการทดสอบย่อยที่ครูจะให้นักเรียนทำค่ะ ขั้นที่ สาม การทดสอบ ซึ่งครูนะคะจะจัดให้นักเรียนทำแบบทดสอบย่อย ซึ่งหลังจากนักเรียนเรียนแล้วก็ทบทวนความรู้เป็นกลุ่มแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่ครูกำหนด นักเรียนก็ต้องทำแบบทดสอบคนเดียวไม่มีการช่วยเหลือกันค่ะ ขั้นที่ สี่ การปรับปรุงคะแนน ครูก็จะนำคะแนนของสมาชิกแต่ละคนมารวมกัน แล้วก็หาค่าเฉลี่ยคะแนนของสมาชิกทุกคน เมื่อได้คะแนนของนักเรียนแต่ละคนแล้ว ครูก็จะหาเป็นคะแนนพัฒนาการของกลุ่มค่ะ ว่ากลุ่มนั้นน่ะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นหรือไม่ ขั้นที่ ห้า การตัดสินผลงานของกลุ่ม กลุ่มที่ได้คะแนนปรับปรุงตามเกณฑ์ที่ครูกำหนดไว้สูงสุด จะได้รับคำชม และอาจจะมีการติดประกาศไว้ที่บอร์ดในห้องเรียนเพื่อเป็นการเสริมกำลังใจค่ะ การนำเทคนิค เอส ที เอ ดี นำไปปรับใช้ในขั้นตอนการสอนให้เข้ากับเรื่องกลุ่มคำและประโยคของชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นนำ ครูทบทวนความรู้เดิมของนักเรียนในเรื่องวลี หลังจากนั้นครูอ่านข้อความที่ครูเตรียมไว้ ถ้าข้อความใดเป็นวลี ให้นักเรียนยกมือ แต่ถ้าข้อความใดไม่ใช่ ไม่ต้องยกมือ หลังจากนั้นครูสุ่มเลือกตัวแทนนักเรียน เพื่อช่วยกันติดแถบประโยคที่ได้อ่านไปแล้วลงบนกระดาน และให้นักเรียนช่วยกันสังเกตความแตกต่างของกลุ่มคำที่ไม่ใช่วลีกับกลุ่มคำที่เป็นวลี ในขั้นตอนการสอน ครูอธิบายความหมายและโครงสร้างของประโยค ซึ่งประกอบไปด้วยภาคประธานและภาคแสดงพร้อมทั้งยกตัวอย่าง ครูนำรูปภาพหนึ่งรูปมาติดบนกระดาน แล้วให้ตัวแทนนักเรียนออกมาแต่งประโยคสามัญ พร้อมทั้งแยกส่วนประกอบของประโยค จากนั้นให้เพื่อนๆในห้องช่วยกันตรวจสอบความถูกต้อง หลังจากนั้นครูให้นักเรียนแบ่งกลุ่มโดยคละความสามารถ กลุ่มละ ห้า คน แล้วแจกกระดาษให้แต่ละกลุ่ม แต่งประโยคสามัญมาให้ได้มากที่สุดภายในเวลา ห้า นาที โดยครูจะกำหนดคำให้จำนวน ห้า คำ จากนั้นให้แต่ละกลุ่มส่งตัวแทนออกมานำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน ระหว่างการทำงาน ครูคอยติดตามและให้คำแนะนำกับแต่ละกลุ่มอยู่เสมอ และในขั้นสุดท้ายคือขั้นสรุป ครูและนักเรียนร่วมกันสรุปความรู้ โดยครูใช้คำถามเกี่ยวกับประโยคสามัญและความแตกต่างระหว่างวลีกับประโยค ครูให้นักเรียนไปทำการบ้านเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ และเพื่อทดสอบความเข้าใจรายบุคคล และตัดสินคะแนนออกมาเป็นภาพรวมของกลุ่ม พร้อมกับให้กำลังใจกลุ่มที่ได้คะแนนมากที่สุดเพื่อเป็นการเสริมกำลังใจค่ะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ซึ่งทฤษฎีการเรียนรู้ที่ดิฉันนำมาประยุกต์ใช้กับเรื่องนี้นะคะ ก็คือทฤษฎีการเรียนรู้แบบร่วมมือค่ะ แนวคิดสำคัญของทฤษฎีนี้นะคะ ก็คือจะเป็นการเรียนรู้แบบเป็นกลุ่มย่อย โดยสมาชิกกลุ่มที่มีความสามารถแตกต่างกันประมาณ สามถึงหก คน ช่วยกันเรียนรู้เพื่อนำไปสู่เป้าหมายของกลุ่ม ซึ่งผู้เรียนจะมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันในลักษณะแข่งขัน ต่างคนต่างเรียนแล้วร่วมมือกันแล้วก็ช่วยกันในการเรียนรู้เป็นการเน้นให้ผู้เรียนช่วยกันเรียนรู้ โดยมีกิจกรรมที่ผู้เรียนมีการพึ่งพาอาศัยกันในการเรียนรู้ มีการปรึกษาหารือกันอย่างใกล้ชิด มีการสัมพันธ์กัน มีการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม มีการคิดวิเคราะห์กระบวนการของกลุ่ม และมีการแบ่งหน้าที่รับผิดชอบทำงานร่วมกัน จะประเมินผลการเรียนรู้ ทั้งทางด้านปริมาณและคุณภาพ โดยวิธีการที่หลากหลาย และเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการประเมิน เพื่อให้กลุ่มมีโอกาสที่จะปรับปรุงส่วนบกพร่อง การนำไปประยุกต์ใช้ในการสอน จะมีทั้งหมด สาม ด้านด้วยกันนะคะ ด้านแรกก็จะเป็นด้านการวางแผนการจัดการเรียนรู้ ด้านที่สองคือด้านการสอน และด้านที่สาม ด้านการควบคุมกำกับและช่วยเหลือกลุ่มค่ะ มาดูกันที่ด้านแรกนะคะ ด้านการวางแผนการจัดการเรียนรู้ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะกำหนดจุดมุ่งหมายของบทเรียนทางด้านความรู้และทักษะกระบวนการต่างๆ ต่อมาก็จะกำหนดขนาดของกลุ่ม ซึ่งกลุ่มนะคะควรมีขนาดเล็กประมาณ สามถึงหก คน แล้วก็จะกำหนดองค์ประกอบของกลุ่ม การสุ่มให้ได้สมาชิกที่คละกันในด้านต่างๆ กำหนดบทบาทของสมาชิกแต่ละคนในกลุ่ม กำหนดสถานที่ให้เหมาะสมในการทำงานและมีการปฏิสัมพันธ์กัน และจัดเนื้อหาสาระ วัสดุอุปกรณ์ หรืองานที่จะให้ผู้เรียนทำ พร้อมทั้งมีการวิเคราะห์เนื้อหาสาระ วัสดุอุปกรณ์ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ ต่อมาในด้านการสอนนะคะ ครูผู้สอนมีหน้าที่อธิบายชี้แจงเกี่ยวกับงานของกลุ่ม รายละเอียดของงานและขั้นตอนการทำงาน อธิบายเกณฑ์การประเมินผลงาน อธิบายถึงความสำคัญและวิธีการของการพึ่งพาและเกื้อกูลกัน อธิบายถึงวิธีการช่วยเหลือกันระหว่างสมาชิกในกลุ่ม และอธิบายถึงความสำคัญและวิธีการในการตรวจสอบความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่แต่ละคนได้รับมอบหมาย และชี้แจงถึงพฤติกรรมที่ครูคาดหวังให้เกิดต่อบทเรียนนี้ และในด้านสุดท้ายนะคะก็คือ ด้านการควบคุมกำกับและช่วยเหลือกลุ่ม ซึ่งครูนะคะมีหน้าที่ดูแลสมาชิกแต่ละกลุ่ม ให้มีการปรึกษาหารือกันอย่างใกล้ชิด ครูจะคอยสังเกตการทำงานร่วมกันของแต่ละกลุ่ม สังเกตพฤติกรรมต่างๆของสมาชิก ให้ข้อมูลย้อนกลับ ให้แรงเสริม และบันทึกข้อมูล เพื่อเป็นประโยชน์ของการเรียนรู้ในแต่ละกลุ่มค่ะ ขั้นตอนการสอน โดยนำทฤษฎีการเรียนรู้แบบร่วมมือ มาประยุกต์ใช้ในเรื่องการแต่งกลอนสุภาพของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง เริ่มที่ขั้นนำ ครูนำตัวอย่างกลอนสุภาพมาให้นักเรียนดู พร้อมถามว่ากลอนที่เห็นคือกลอนอะไร และนักเรียนสังเกตอย่างไรจึงรู้ว่าเป็นกลอนสุภาพ ในขั้นตอนการสอน ครูอธิบายลักษณะและวิธีการแต่งกลอนสุภาพให้นักเรียนฟัง พร้อมกับนำตัวอย่างกลอนสุภาพมาให้นักเรียนดูเพื่อประกอบการอธิบาย จากนั้นครูให้นักเรียนแบ่งกลุ่มโดยคละความสามารถ กลุ่มละห้าคน แล้วแจกกระดาษให้แต่ละกลุ่มแต่งกลอนสุภาพโดยไม่กำหนดเรื่องที่จะนำมาแต่งจำนวนกลุ่มละสามบท พร้อมตั้งชื่อ เพื่อให้นักเรียนแต่ละกลุ่มมาช่วยกันระดมความคิดเพื่อแต่งกลอนสุภาพลงในใบงาน จากนั้นให้แต่ละกลุ่มส่งตัวแทนออกมานำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน โดยมีครูและเพื่อนๆกลุ่มที่เหลือร่วมกันแสดงความคิดเห็น ในขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นสรุป ครูและนักเรียนร่วมกันสรุปความรู้เรื่องกลอนสุภาพที่ได้เรียนไปในวันนี้ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ค่ะ
สุดท้ายนี้ก็หวังว่าทฤษฎีการเรียนรู้ที่ดิฉันนำมาประยุกต์ใช้กับสองเรื่องนี้ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆในการนำไปต่อยอดใช้ในการจัดการเรียนรู้กับเด็กๆในอนาคตได้นะคะ วันนี้ดิฉันก็จะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ